งานบุญงานบวชงานวัดงานเนี่ยขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเก็บของแจกนะคะก็ ร่วมด้วยช่วยกันใครที่บริจาคเลือดกันอยู่แล้ว
ด้วยการเลือกผู้สมัครนายกอบจเบอร์สี่ครับพี่น้องที่เคารพครับ ปัณณวัฒน์หรือว่าเจเรนาคโมนลูกหลานคนพี่น้องที่เคารพครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งในวันที่จะเลือกเบอร์สี่ครับบัตรใบแรกครับพี่น้องที่เคารพครับบัตรใบแรกเลือกที่เคารพครับ วันนี้คุณพ่ออเมริกาว่ามาแสดงมาเขานะครับมาสนับสนุนเจเรนาคโมนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาสนับสนุนนาคโมนเบอร์สี่นะครับผมมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะครับในการทำงานการเมืองครับ มาตลอดครับพี่น้องครับและก็ช่วงของการหาเสียงนี้ก็เดินทางพบปะพี่น้องทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับในโค้งเดินในครบทุกครัวเรือนก็สามารถที่จะเดินในครบทุกหมู่บ้านต้องฝากพี่น้องนะครับพื้นที่นี้ก็อาศัยขอบคุณครับ
นี่นะ กาเบอร์สี่อ๋อได้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
ค่ะกาเบอร์สี่นะ
ครับขอบคุณมากครับ
เลือกตั้งนะ วันที่ยี่สิบธันวาเลือกตั้งกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็ถือว่าช่วงหาเสียงนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วครับพี่น้องครับครับมาพบปะครับพ่อแม่พี่น้องอุตรดิตถ์เขา อาจารย์ปิยบุตร
ช่วยกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เบอร์สี่คนลับแลบ้านเราลาแล้วจะได้มีธนาธรมาช่วยบริหารอุตรดิตถ์นะ วันอาทิตย์นี้เสียเวลาห้านาทีไปเลือกตั้งให้ถูกนะ ช่วยกันเอาคนลับแลบ้านเราเป็นนายกเนาะ ทีมธนาธรเนาะ ส่ง สี่สิบสอง จังหวัดเนี่ยไม่มีจังหวัดไหนส่งเพื่อหวังแพ้อยู่แล้วนะคะส่งเพื่อหวังชนะแต่เป้าหมายของเราเนี่ยก็เหมือนกับตอนที่หาเสียงเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาก็คืออยากจะให้ได้ทุกภาคนะคะครั้งนี้เนี่ยเราส่งทุกภาคภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ทุกจุดมีความหวังว่าจะได้ปักหมุดนะคะโดยเฉพาะ ในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยพี่น้องตอบรับอย่างดีมาก เราก็คาดหวังว่าจะได้ในหลายจังหวัด อย่างไรก็ตามเหลือเวลาอีก สี่ห้า วัน จังหวัดที่มีลุ้นเนี่ยมีเยอะมาก ตอนนี้แกนนำนี่หมดแรงเลยนะคะ เพราะว่ามีจังหวัดที่ต้องไปช่วยเยอะ มีจังหวัดที่เราเชื่อว่าจะได้รับชัยชนะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็แบ่งเวลากันจังหวัดละ สองถึงสาม ชั่วโมง ในช่วงโค้งสุดท้ายถือว่าเป็นช่วงที่ประชาชนจะตัดสินใจแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจกันในเจ็ดวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ทำงานหนักที่สุด แล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้สมัครของเราเนี่ยจำนวนมากมีโอกาสได้ได้รับชัยชนะค่ะ
คนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะไม่สามารถมาลงคะแนนได้เพราะมันเป็นมันหยุดแค่สองวัน ตรงนี้มีความวิตก
กลุ่มกลุ่มเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่นะคะ มีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนทุกกลุ่มอยู่แล้ว จะชนะเลือกตั้งอบจได้คงไม่สามารถพึ่งพาคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งวัยใดวัยหนึ่งได้ แล้วเดินในตลาดเดินตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าสมัยก่อนอาจจะใช่นะคะพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นตั้งใหม่ๆ คนจะรู้จักผ่านโซเชียลมีเดียเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่เป็นคนรุ่นใหม่วัยรุ่นหน่อยนะคะ หรือว่าอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้ว ผ่านมาสองปีกว่า เราทำงานในสภามา ผ่านการทำงานพิสูจน์ตัวเองมาเป็นเวลาสักสองปีเนี่ย คนทุกวัยเข้าถึงเข้าใจนะคะ แล้วก็อย่างเดินในตลาดพ่ออุ้ยแม่อุ้ยจำนวนมากก็ชอบคณะก้าวหน้า โดยเฉพาะเมื่อเราเนี่ยถูกเรียกว่าถูกกลั่นแกล้งรังแกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนสูงอายุก็จะใจอ่อนบอกว่าเออคนหนุ่มๆสาวๆเขาจะทำงานทำไมต้องมาขัดขวางหาเสียงก็ยังไม่ได้ ก็ได้รับความเห็นใจจากกลุ่มคนสูงอายุเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนเราเชื่อว่าถ้าจิตใจเชื่อมั่นในฝั่งประชาธิปไตย เชื่อมั่นในความเป็นธรรม ไม่ชอบเห็นคนถูกกลั่นแกล้งรังแก ไม่ชอบเห็นคนที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง แต่ว่าต้องถูกยัดคดียัดข้อหาเข้าใส่เนี่ย ก็รวมถึงคนที่ชอบนโยบายของเราด้วยนะคะ เชื่อว่าก็ได้รับความเห็นใจเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นจากคนทุกกลุ่มแน่นอน
คุณช่อเราจะไม่เหนื่อยฟรีใช่ไหมครับเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเพราะเป็นผลพวงมาจากมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยก็ต้องพูดให้ชัดนะคะ ไปทุกเวทีเราพยายามพูดว่ามีฝ่ายตรงข้ามพยายามปล่อยข่าวว่าเลือกคนของคณะก้าวหน้าคะแนนจะทิ้งน้ำเสียเปล่า เพราะว่าถึงเวลาจะโดนใบแดงจากกกตอยู่ดี นี่คือความโกหก เพราะกลัวว่าเราจะชนะนะคะ ก่อนหน้านี้พยายามเล่นว่าเราถูกตัดสิทธิ์มาช่วยหาเสียงไม่ได้ ก็ชัดเจนแล้วว่าทำได้นะคะ กกตก็ยืนยันแล้วว่าเราเป็นผู้ช่วยหาเสียงถูกต้องตามกฎหมายมาช่วยหาเสียงได้ เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์มาแจกใบแดงผู้สมัครเราอยู่แล้ว ตอนนี้ไม่รู้จะเล่นไม้ไหนมาเล่นว่าเลียนแบบพรรคการเมือง เรื่องเลียนแบบพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับผู้สมัครของเรา เป็นข้อกล่าวหาเฉพาะต่อตัวพวกเรา ธนาธรปิยบุตรพรรณิการ์ ถ้าเกิดจะเอากันถึงขั้นตัดสินว่าผิดจริงๆ จะติดคุกก็ติดไปค่ะ เราเป็นคนติดไม่ใช่ผู้สมัคร ถ้าเกิดว่าช่วยผู้สมัครหาเสียงได้รับชัยชนะแล้วต้องติดคุก ก็ถือว่าคุ้ม ไม่มีคำว่าเหนื่อยเปล่าเสียเปล่า ทุกคะแนนจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอุตรดิตถ์แล้วก็อีก สี่สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ